สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมหมอณัฐนะครับทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์ให้กับชาวราศีกันย์นะครับหรือลัคนาราศีกันย์ของท่านนะครับถ้าท่านทราบเวลาเกิดก็เช็ค ลัคนาเช่นกันนะครับ ตามตำแหน่งดวงดาวนะครับก็ตรงกับวันที่1กันยายนนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ สังเกตว่า ดาวพุธได้ย้ายมาแล้วนะครับก็ได้พาดผ่านในภพของวินาศนะครับ ต่างๆนานาปัญหาในเรื่องการงานของตัวชาวตานั่นแหละครับผมนะฮะ ตอนนี้ดาวพุธก็มากลุ่มและก็ดาวศุกร์นะครับก็สัมพันธ์ ในทำมุมในที่นี้ก็จะทำมุมกับดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เป็นดาวที่มีกำลังที่ดีอยู่แล้วนะครับ ด้านอะไรบ้างบริวารลูกน้องนะครับหน้าที่ตำแหน่งหรือว่าการที่จะเริ่ม ธุรกิจ หรือการดำเนินลงทุนหรือทำอะไรก็สุดแล้วแต่ในช่วงระยะนี้ ของชาวราศีกันเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่ามีงานเอาละที่ผ่านมาในเรื่องที่แบบเรื่องงานหลายๆท่านมาเผชิญกันมาเยอะนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับมีดาวอะไรย้ายในช่วงของเดือน กันยายนนะฮะ จากลูกเกณฑ์ในช่วงวันที่1กันยายนก็ถือว่าสวยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเจริญดาวจันทร์ที่เป็นดาวเจริญลาภะนะครับดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าของภพลาภะที่อยู่ในภพงานสัมพันธ์กับเราก็มีดาวศุกร์ด้านการเงินด้วยนะฮะ สองตำแหน่ง3ดวงดาวนี้นะฮะ ก็สัมพันธ์ที่ดี ก็ย่อมที่จะมีในเรื่องงานนะฮะงานรายได้ พอ พูดถึงเรื่องงานและรายได้เนี่ยมีเกิดขึ้นแน่ นั้นเท่ากับว่า ในเรื่องที่โชคลาภกับการเงินเนี่ยก็มีผลเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเพราะอะไรนะครับ ก็วันที่1นะครับแล้วก็เข้าสู่วันที่3ดาวเกตจะย้าย เกตก็อยู่ในภพลาภะเราด้วยนะฮะ สัมพันธ์ที่ดี เกตลาภะไม่พอก็ดาวจันทร์จะต้องย้ายมาเนี่ยเป็นดาวเจริญเกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องมีอะไรล่ะ มีโชคในที่นี้ก็จะประกอบกับว่า ได้ริเริ่มงานและการลงทุนก็ได้นะฮะหรือมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามา ให้กับเรื่องพบในด้านงานการนะฮะดาวจันทร์สัมพันธ์กับเกตราภะกับเราด้วยนะฮะในช่วงระยะนั้นก็ถือว่าดี ให้กับตัวชาวตานะครับผม ในเมื่อดาวตำแหน่งดีตำแหน่งที่เสียบ้างล่ะก็อย่างที่ทราบนะตอนนี้ดาวที่เป็นวินาศนะครับดาวอังคารก็มาเจอกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีดาวพฤหัสที่ตกอริ นะฮะก็สัมพันธภาพในความยุ่งยากลำบากบางทีบางท่านดาวอาทิตย์วินาศเนี่ย ก็มาระวังในเรื่องอะไรครับ อาทิตย์หมายถึงแสงไฟนะครับในเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์นะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบางทีแม่ของเขิกอะไรมีเรื่องเสียหายให้กับเราได้เช่นนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่ทราบเพราะว่าดาวอังคารกับดาวพฤหัสเนี่ย อันตัวที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยพบในภพแห่งการเดินทางความยุ่งยากสัมพันธ์กับวินาศนะฮะอุปสรรคเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับหลายๆท่านแต่โดยหลักแล้วอ่ะ คนที่จะเผชิญช่วงระยะนี้เนี่ย ก็จะมีทั้งดาวอังคารและดาวอาทิตย์ที่อยู่หลังบ้านท่านสำหรับใครที่เป็นดาวอาทิตย์และดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ภพวินาศกันด้วยมาระวังกันหน่อยความบาดหมางมิตรสหายกับคนรอบข้างเพื่อนบ้านอะไรอย่างเป็นต้นนะฮะอาจจะมาเป็นโจทย์นี้เลยชาวลัคนาราศีกันนะครับ หลังจากดาวเกตย้ายวันที่3วันที่9ดาวอังคารก็ย้ายนะครับก็หมายความว่าอังคารความวุ่นวายนะก็เข้ามาแล้วนะครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับ อังคารเข้ามาสู่ ในราศีของตัวเจ้าตาเนี่ยก็บ่งบอกแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีเรื่องอะไรบ้างฮะ กระทบกับดาวศุกร์แล้วก็ดาว พุธ งานเงินงานเงินเงิน ก็พูดง่ายๆช่วงนี้ต้องมีเกณฑ์ต้องทำอะไรแน่นอนนะ ต้องมีทำนู่นนี่นั่นบัญชีการเงินนะฮะนะเรื่องงานติดต่อเจรจา ที่จะ จ็อบงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ของชาวลัคนาราศีกัน ถือว่าดีไหมก็ดีนะฮะดาวอังคารเข้ามาวันที่6ใช่ไหมฮะ7 8 2 วัน 3 วันเนี่ยดาวศุกร์ก็ส่งผลแล้วส่งผลว่าเรื่องที่คุณเจรจาอะไรสักอย่างเนี่ย ก็เป็นผลว่าต้องมีเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวที่เรือนการเงินมาแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ เข้าสู่วันที่8นะครับ ก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างดีแหละนะครับที่ผ่านมานะครับผม นั้นดาวศุกร์ย้ายวันที่8ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับ3ดวงดาวตำแหน่งก็คือดาวพุธนี่จะมนอยู่พุธจะอยู่นานๆเลยนะ อยู่นานๆแน่นอนนะอยู่นานๆอยู่นานจนถึง2 เดือนนั่นหมายความว่าถ้ากลุ่มตัวเช่าตาเนี่ย เรื่องงานนี่แหละจะมีผลต่อตัวเช่าตาจะบางท่านแบบว่า ช่วงนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้ฉันมีอะไรให้ทำมาแล้วมีอะไรต้องทำแล้วพูดง่ายๆ ทำแล้วดีไหมบางท่านก็ในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ดีนะครับ มาถามว่าดีไหมก็ต้องดีนะครับสัมพันธ์กันด้านการเงินให้กับตัวเช่าตานะครับ ในช่วงนั้นเพราะ ถึง2 เดือนเลยถึง2 เดือนนะถึง2 เดือน แล้วก็ดาวพฤหัสก็พักไม่ปกตินะฮะกับดาวเสาร์ก็ไม่ปกติ2ดวงดาวนี้นะครับในช่วงนั้นแล้วก็เข้าสู่วันที่8ปุ๊บนะฮะวันที่17ดาวอาทิตย์ก็เข้ามาบ้างแล้วนะครับก็มาเจอกับดาวอังคารดาวพุธเช่นเคยนะฮะ ในเรื่องอะไรอีกแล้วฮะในเรื่องเดิมๆเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในความหมายนะฮะ มิตรสหายกับเพื่อนบ้านอะไรยังไงอย่ามาระวังเรื่องการปะทะ นะครับการปะทะกันนะ ในส่วนนี้กับตัวชาวกันนะฮะ ในส่วนความหมายของอาทิตย์และก็อังคารนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ดาวสองดวงนี้นะฮะ ดาวสองดวงเนี่ยวินาศถ้าในอังคารเนี่ยจะเป็นทั้งภพมรณะกับเราสัมพันธ์หมดเลย อีกเรื่องหนึ่งสุขภาพและ สุขภาพด้วยนะครับ ระวังหน่อยนะครับในส่วนนี้นะครับ ที่น่าวิตกนะฮะแต่ด้านการเงินและงานนี้เห็นผลดีเห็นผลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นชาว ราศีกันหรือลัคนาราศีกันนะครับหนึ่งงานและเงินเนี่ยเห็นแล้ว นะฮะ สองเรื่องนี้นะครับ และบวกกับโชคเข้าไปด้วยนะครับผม แต่ในด้านความขัดแย้งร่วมงานอะไรยังไงนะสื่อสารกันร่วมมาเขาเรียกว่าเหมือนทีมงานติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบมันคุยกันแล้ว มันเป็นอารมณ์กันหรือเปล่านั่นแหละครับตรงนี้นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะครับของชาวราศีกันในช่วงระยะนี้ต่อไปนะครับผมวันนี้คลิปสั้นๆนะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ ติดตามรับชมกันมานานนะครับแล้วก็บางท่านที่ดูก็อย่าลืมกดติดตามนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็มี ทางช่องก็มีจำหน่ายหนังสือนะครับดูส่วนตัวนะครับแล้วก็สมาชิกกลุ่มในเรื่องการวิเคราะห์ดวงดาวตัวเลขให้กับแนวทางเสี่ยงโชคทุกวันนะสนใจมาทางไลน์นะครับที่ 0866248339 นะครับตรงนี้วันนี้ผมหมอณัฐนะครับขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ